ดีจ้ามื้อนี้น้องมิ้นสิมากินบักบักม่วงเด้อจ้า
อืม ม่วงถ้วยคำใหญ่ๆอืม อืมเป็นจั่งใด อืม มะม่วงดองจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับน้องมิ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่กินมะม่วงดองอืมจิ้มจิ้มถ้วยคำใหญ่ๆอือหือ
มะม่วงดองต้องเอาไปล้างก่อน
เอ้ยคำใหญ่ๆเลย ซอสสุดยอดว่ะ อืมน้ำลายแตกบ่พี่น้อง เอ้ยน้ำลายแตกคักอืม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  อ่า สุดยอดสุดยอดอืมจิ้มกับอันนี้ จิ้มกับพริกอืมน้ำพริกก็คนเองนะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดเองนะ ใส่หยังแหน่น้ำพริกนะ
ใส่เกลือ น้ำตาล
อืม
ชูรส ข้าวคั่ว
โอ้ย
พริก
อืม ได้เป็นเป็นได้เป็นพริกผงแบบสูตรแซ่บๆ
เอ่อ ใส่ ใส่น้ำปลานำห้าอย่าง
อืม จ้านี่สูตร อ้าย อืมเป็นจั่งใดเปรี้ยวบ่ เอ้ยเบิ่งเบิ่งหน้ามัน อุ้ยเป็นจั่งใด
ไม่เผ็ด
แซ่บเลยบ่ อืมเอาอีกคำหนึ่งอยู่ อ้าบักม่วงเปรี้ยวเด้อพี่น้องเอ้ยแก้ง่วงจ้ะพี่น้อง อืม อุ้ยเป็นจั่งใดล่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด
โอ้ ยแก้ง่วงเลยบ่ จากที่ง่วงๆอยู่ก็ตาซื่นขึ้นมาเลยบ่ อือหือนี่นี่นี่ม่วงม่วงพี่น้อง น้ำลายแตก
ก็ถ้าไม่เอาไปล้างมันก็จะกินกับน้ำพริกนี่จ้ะ
อืม อ๋อมันเป็นยังไง
มันจะหวานหวานชื่นๆหน่อย
อ๋อมันจะหวานนะถ้าล้างออกมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงเนี่ยอ้าคำใหญ่ๆอืมน้ำลายแตกจ้าพี่น้อง อืมคำใหญ่ๆเบิ่งอืมสุดยอดเลยเห็นแล้วน้ำตาแตกน้ำพี่น้องเอ้ยมึงติล่ะอืมอืมเป็นคำต่วยคำใหญ่ๆเอ้ย อืมสุดยอดอีหลี ไม่เผ็ดเลยบ่ โอ้โหสุดยอดมาก อ้าวอืมคำใหญ่ๆเบิ่งหน้าสินะอืม น้ำลายแตกค่ะพี่น้องอืม โอ้ยสุดยอด สุดยอดแห่งความแซ่บ เอ้ยน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง นี่มาแต่เมื่อยๆกำลังง่วงๆก็ได้บักส้มนี่ต้วยคือ ต้วยพริกเผาเอ้ย สุดยอดบ่ เออเห็นแล้วน้ำลายแตกนำ ติล่ะพี่น้องเบิ่ง เอ้ยน่ะ อืม เออ เม็ดมัน เม็ดมันเอา
ไม่ใช่เม็ด
อะไร
มันเป็นอันนั้น อันนี้มันกินไม่ได้
เออ กินไม่ได้เออ เอ้ย ตัวไหนพี่น้องมึง อ้าว อุ้ย สุดยอดเลย เผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดเลย อุ้ย สุดยอดแท้ อุ้ย น้ำพริกทำเองเหรอคะ อืม นี่บักม่วงจ้ะพี่น้อง บักม่วง อืม บักม่วงได้มาแต่ไสอะ ตอยมาแต่อันบ่ ตอยมาแต่ทั้งนั้น เออ ตอยมา เอามาดองไว้จ้ะพี่น้อง นี่ดองธรรมชาติ อืม โอ้ย แก้ง่วงจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศร่มเย็นๆนะคะ อ่า คำใหญ่ๆ แก้ง่วง อืม สุดยอดเลย
มะม่วงดองต้องเออ ก็มะม่วงดองเราดองแล้วก็อยากกินแบบเออ แบบ หวานหวานหน่อยมีน้ำให้เอาไปแช่น้ำสิบถึงสิบห้านาทีนะ
เออ โอ้ ทีนี้ก็มาทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบลาวๆนะคะ น้ำจิ้มแบบพริกผง ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนิดหน่อย แบบคนอีสานอีสานนะ ใส่ข้าวคั่ว เออ มันก็จะอร่อยกรุบกรอบอย่างนี้แหละ กินกับมะม่วงเปรี้ยว มันจะเข้ากันดีมากเลย มันจะไม่เปรี้ยว มันจะกรุบกรอบ อ้าย โอ้โห อ้าย คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆดู คำใหญ่ๆดู อืม น้ำลายแตกจ้ะพี่น้อง โอ้โห โอ้ย สุดยอด สุดยอด ดูสีหน้า ดูสีหน้า แบบไม่เปรี้ยวเลย ไม่เผ็ดเลย เอา อืม กรอบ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  อือหือ น้ำลายไหลแทนเลยจ้ะ อือหือ ท่านผู้ชมน้ำลายไหลแทนเลยจ้ะ อ้าย แก้ง่วงจ้ะ แก้ง่วง แก้ง่วงยามบ่ายจ้ะ อืม โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆ คำใหญ่ๆเลย อือหือ โอ้ อืม กรุบกรอบ กรุบกรอบ อือหือ น้ำจิ้มทำเอง อืม โต้รับลมหนาวเลย เออ สุดยอด อือหือ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อืม อร่อยมากเลย โอ้ สุดยอดมากเลย อืม นี่ อ้าม โอ้โห อร่อยไหมคะ พอหรือยัง สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า